คนไทยที่เป็นสามัญชนเดิม ถ้าเป็นชายมีคำนำหน้าว่า อ้าย หญิงใช้คำว่า อี โดยปราศจากอคติว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้มีประกาศพระราชบัญญัติให้ใช้คำนำหน้าชื่อชนชาติต่างๆ เพื่อความเป็นระเบียบในสังคม เฉพาะสตรีสามัญ นอกจากใช้คำนำหน้า อี แล้ว ภรรยาข้าราชการศักดินาสี่ร้อยลงมา รวมไพร่หลวงและไพร่สม ใช้คำนำหน้าว่า อำแดงอีกคำหนึ่ง ส่วนเด็กหญิงยังไม่ได้โกนจุกรวมทั้งเด็กชาย นอกจากใช้อี อ้ายนำหน้าชื่อ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ จะใช้คำนำว่าหนู เป็นสรรพนามแทนตัวเอง มาจนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย